สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมีสินค้ามาแนะนำนะคะสำหรับลูกค้าที่มีรถเครนก็คือสินค้าของเราจะเป็นกระเช้าปลายบูมรถเครนนะคะ สามารถติดตั้งได้กับทุกรุ่น ทั้งรถเครน6ล้อ แล้วก็รถเครน25 ตัน รถเครนใหญ่ 25 ตันถึง 30 ตันกันเลย เดี๋ยวเราจะมาดูสินค้านะคะว่าอยู่แบบไหนนะคะ ตัวนี้เลย ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาแนะนำความแข็งแรงนะคะ จะได้มั่นใจในการใช้งานมากขึ้น กระเช้าเราจะมีเหล็กเอ็น เหล็กเอ็นเสริมเพิ่มความหนา ตัวนี้ก็คือเหล็กเอ็นเสริมเพิ่มความหนาค่ะ
ความแข็งแรง
สามารถ มั่นใจในการใช้งานได้เลย 100% นะคะ แล้วก็ระดับความสูง ความสูงจะอยู่ที่110 เซนนะคะ ความสูงจะอยู่ที่110 เซน ไม่น่ากลัวนะคะ เวลาความสูงในส่วนตรงนี้จะอยู่ที่110 เซน จะไม่น่ากลัวนะคะ เวลาขึ้นทำงาน ความกว้างจะอยู่ที่เมตรคูณเมตรนะคะ ในตรงนี้สามารถเข้าอยู่ข้างในได้2 คนสบายๆพร้อมอุปกรณ์เลยค่ะ แล้วก็สำหรับแผ่นเพจนะคะของเรา จะหนาอยู่5 หุนเลยค่ะ สามารถจะมั่นใจได้ อันนี้เข้ายากนิดนึง สามารถที่จะมั่นใจได้เลยนะคะ แล้วก็มีน็อตยึดให้ด้วย6 ตัว เดี๋ยวให้ช่างดูตรงนี้ใกล้ๆนิดนึงค่ะ ประมาณนี้นะคะ แผ่นเพจของเราจะหนา5 หุน เดี๋ยวเราไปดูในส่วนตรงที่กำลังผลิตกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวสีน้ำเงินกันก่อนค่ะ ในส่วนตรงนี้ เรามีตัวดามแขนตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ดามแขน ใช่ ดามแขนตรงนี้ค่ะ แล้วก็มีแถบสะท้อนแสงติดให้ด้วย แล้วก็มีสติกเกอร์ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ตัวนี้จะมีสติกเกอร์ปลอดภัย safety ให้ด้วย แล้วก็สติกเกอร์สะท้อนแสงสีเหลืองนะคะ ในส่วนตรงนี้ ตัวนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเลยว่าตอนนี้กำลังผลิตไปถึงไหนแล้วค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นออเดอร์ทั้งหมดที่กำลังผลิตอยู่ อันนี้มีเจ้าของหมดแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำนิดนึงว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวอันนี้ต้องถามช่างนิดนึงให้ช่างอธิบายเรื่องมุมเรื่องฉากค่ะ ในส่วนตรงนี้เดี๋ยวถามช่างนิดนึงค่ะ ให้ช่างอธิบายนิดนึงค่ะตรงนี้
ครับ งานตัวนี้ของเราจะเข้าเป็นมุม 45 องศาหมดนะครับ เพื่อความแข็งแรงในรอยเชื่อมจะได้เพิ่มรอยเชื่อมเยอะมากขึ้น และก็ความสวยงามด้วยครับ
ค่ะแล้วก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากนะคะที่มั่นใจในผลงานของเอกสุราษฎร์ในส่วนที่กำลังผลิตอยู่ตอนนี้มีเจ้าของหมดเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ใครสนใจที่จะสั่งเพิ่มก็โทรมาได้เลยค่ะเบอร์ 0980148794 นะคะเอกสุราษฎร์แล้วก็ท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่าทางร้านสามารถจัดส่งได้ถึงที่ถึงมือถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ